ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับมธุรสค่ะ ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ID 0630780354 พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละ 199 บาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคม ดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 มีดังนี้ค่ะ ในเรื่องของการงาน ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะ ดาวพระอังคารได้ยกเข้าสู่ราศีพิจิก ภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ อาจมีผลงานชิ้นใหม่ หรือมีงานอดิเรกบางอย่างเพิ่มขึ้น ในเรื่องของการงาน ท่านจะมีโอกาสได้รับภาระหน้าที่ใหม่ๆ หรือได้ปรับปรุงพัฒนางานให้มีความทันยุคทันสมัยมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงาน ท่านที่มีลูกหลานบริวารลูกน้อง ความสัมพันธ์ดีค่ะ ท่านจะเป็นที่เคารพรักของพวกเขาเหล่านั้นค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและวินาศได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสทำเอกสารสัญญา หรือได้ติดต่อในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สิน หรือยวดยานพาหนะต่างๆ และในระหว่างนี้ท่านจะชอบอยู่แบบเงียบๆ สมถะสันโดษ อยู่แบบเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริและสุภะได้ยกมากุมลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีความขยันขันแข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีความอดทนมากขึ้น อาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ ให้ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้น แต่ท่านจะสามารถรับมือได้ค่ะ และในระหว่างนี้ท่านจะมีเกณฑ์สร้างฐานะให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น ท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ตำแหน่งหน้าที่การงานดี ท่านจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ธุรกิจการงานของท่านจะมีโอกาสเติบโตและก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 สถิตถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสได้รับของเก่าแก่ของโบราณ หรือได้รับทรัพย์สินมรดกบางอย่าง ในบางท่านมีโอกาสย้ายถิ่นฐานไปทำงานยังต่างถิ่น หรือท่านจะมีโอกาสเดินทางไปทำงานยังต่างถิ่น หรือได้ใช้ช่องทางในการติดต่อสื่อสารสื่อออนไลน์ต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระอาทิตย์ได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสใช้จ่ายเงินไปกับบ้านที่อยู่อาศัย หรือยวดยานพาหนะต่างๆมากขึ้น หรือมีโอกาสที่ทรัพย์สินบางอย่างอาจเกิดความเสียหายได้ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ส่งผลในการเงินดีค่ะ ท่านจะมีรายได้เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ท่านจะมีเกณฑ์มีโชคจากการเสี่ยงโชค และมีโอกาสมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหารายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุและลาภะได้ยกเข้าสู่ราศีกันภายใต้เรือนภพสหัชชะตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสได้เข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาอันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินต่างๆ และมีโอกาสได้ใช้จ่ายเงินแบบกับการเดินทาง หรือจากการเข้าสังคมหรือกับเพื่อนฝูงของท่านมากยิ่งขึ้น และขอท่านระมัดระวังการมีปัญหาบางอย่างกับเพื่อนบ้านนะคะจากนั้นดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น และมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากพ่อแม่ จากบรรดาญาติพี่น้อง หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นที่รักของพวกเขาเหล่านั้นค่ะ และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ หรือท่านที่กำลังซื้อหรือขายบ้าน ที่ดิน อาคารสถานที่ บริษัทห้างร้าน หรือยวดยานพาหนะต่างๆ ท่านจะมีโอกาสขายได้ราคาดีค่ะ ในเรื่องของความรัก ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำเรือนภพปัตตนิ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 สถิตถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ขอให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ อาจมีความไม่ราบรื่น หรือมีโอกาสห่างเหินกันชั่วคราว หากมีอะไรขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัย ให้อภัยกันนะคะ และอีกประการหนึ่งคือขอให้ดูแลสุขภาพของคู่ครองให้ดี เนื่องจากมีโอกาสที่เขาอาจเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนเก่า คนที่เคยคบหากันมาก่อน เป็นแฟนเก่า คนที่เคยเป็นหุ้นส่วนกัน หรือเป็นคนต่างถิ่นค่ะสำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ